ธนาคารออมสินคืนเงิน หนึ่งพัน บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายให้ทุกหน่วยงานจัดเตรียมของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อส่งความสุขให้ประชาชนธนาคารออมสินจึงจัดของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ลูกค้าธนาคารภายใต้โครงการ วินัยดีมีเงิน รายละ หนึ่งพัน บาทเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงื่อนไขธนาคารออมสินคืนเงิน หนึ่งพัน บาทผ่าน วินัยดีมีเงิน ลูกหนี้ที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาท มีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปี ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์ มีสถานะหนี้ปกติ ค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วัน ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อตนเอง ยกเว้นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์และบัญชีร่วมที่กดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม โอ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเพื่อมอบเป็นขวัญและกำลังใจแก่ลูกค้าที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้ที่ดีนำไปใช้เป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่